สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง Bronson Family อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้พวกเราตื่นแต่เช้าเนาะค่ะ เพราะว่าต้องเตรียมตัวไปสนามบิน ก็ตื่นแต่ตีห้าแล้วก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมไปรอรถบัสเนาะค่ะ รถบัสของที่ค่ายทหารก็จะมาเจ็ดโมงครึ่งเราก็ต้องตื่นแล้วก็เตรียมตัวก่อนนะคะ ตอนนี้พวกเราก็เตรียมตัวเสร็จแล้วพร้อมแล้วเก็บของแล้วเนาะค่ะ ก็เตรียมตัวไปสนามบินแล้วก็บินกลับอเมริกากันเลยเนาะค่ะ Well, look like somebody not awake yet. ยังไม่ตื่น Are you ready? Okay, good. seven thirty, so we go to the bus.
Mom,
Hmm?
we gotta go quickly, Mom, before before the bus goes.
Yeah. Yeah.
Higher than you. There's an army of people.
Mm-hmm.
You cannot bring a knife on the on the airplane. Hey, come here. Go stand on this.
Wait, I mean,
Now stand on it first. Come on.
I guess I got
ตอนนี้พวกเราก็มาถึงสนามบินแล้วเนาะค่ะ
Do you like color
ก็รอขึ้นเครื่อง
So there's no pink. There's only red,
เครื่องออกสิบเอ็ดโมง แต่เราต้องมาก่อน
orange, yellow, purple,
เพราะว่ารถบัสที่ค่ายทหารเขามาส่งตอนเจ็ดโมงนะจ๊ะ
green.
Oh,
ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินเรียบร้อย เช็คอิน เรียบร้อยแล้วรอขึ้นเครื่องอย่างเดียวค่ะ
No pink. There you go.
รอนซันสวัสดีครับ
I'm looking.
รอนซัน
Hey, turn around and say สวัสดีครับ to the camera.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ I got some Skittles for the hand.
Good job. อือหือ
Because we're not, the plane might not be ready. Yeah.
I'm going.
Because too much people.
Oh, that was wow.
Too crowded. Sí, sí. Sí, sí lo puedo.
Shrimp is going in shrimp. I am a um, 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 Do you like swimming?
ตอนนี้เครื่องก็ลงจอดแล้วเนาะค่ะ เกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นลีโอกัดกระเป๋าขาดหมดเลยค่ะ ลีโอออกมาจากกระเป๋ามาเดินบนเครื่อง ได้ไปต่อต้องไปต่อเครื่องอีกเครื่องหนึ่งอีกต่อหนึ่งเนาะค่ะ อีกห้าสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งแหละไม่ <laughs> Are you okay? You kitty cat now. If you kitty cat, you have to go on the the room there.
Not a kitty cat.
ตอนนี้กำลังมาต่อเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเนาะค่ะ เขากำลังเอาแมวไปเช็คอยู่ ต้องเอาแมวไปตรวจสอบก่อน
There's that airplane that we were just in. Mm-hmm.
บรอนสันได้เข็มกลัดกัปตันด้วยนะคะ หิวไม่มีเวลา ต่อเครื่องแบบรีบๆไปเนาะค่ะ ไม่มีเวลาเลย มาขอขนม ขอขนมเขากินบนเครื่องบิน บรอนสันหิว อยู่ hungry หิวมากๆ เสียหิวมากๆ ต่อเครื่องไปโรงแรมอีกห้าสิบนาทีค่ะ ห้าสิบนาที ถึงโรงแรม ตอนนี้พวกเราก็มาถึงอ่าอาลาบามาอเมริกาแล้วนะคะ
Yeah.
มาถึงโรงแรมเพิ่งมาถึงค่ะ ลีโอ ลีโอตัวป่วน กัด กัดกระเป๋าข่วนกระเป๋าขาดหมดเลยเนาะค่ะ แล้วก็พยายามจะออกมาจากกระเป๋าอยู่บนเครื่อง โอ้วุ่นวายเลย นี่ก็เป็นโรงแรมที่พวกเราพักเนาะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะพักที่โรงแรมถึงวันไหน เพราะว่าต้อง
Dad,
รอ ดูบ้านก่อนนะคะว่าบ้านจะเข้าเข้าอยู่ได้วันไหน
I'm gonna make
แต่ว่าก็ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ก็เลยต้องพักโรงแรมไปก่อนค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเดินทางกับสัตว์เลี้ยง เดินทางกับแมว ป่วนมาตลอดทางเลย เพื่อนเพื่อน Daddy ไบรอันก็ขอเอาไว้ที่อิตาลีค่ะ
Meow.
แต่ว่าเราสงสารเขาก็เลยต้องเอามาด้วย
Meow. Meow. Diana, we.
What time in Italy right now? Like one o'clock, right? Or midnight? Oh.
Oh, Mom, I never had a nice time here.
What time here, Daddy?
Right now it's quarter to seven.
Seven.
Yeah.
ที่อเมริกาหนึ่งทุ่มนะคะตอนนี้ พวกเราออกจากโรงแรมที่อิตาลีตั้งแต่
It's one forty-five, one forty-three in the morning.
เออพวกเราออกจากโรงแรมที่อิตาลีตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ตีห้าเนาะค่ะ แล้วก็ออกจากโรงแรมตั้งแต่เจ็ดโมง ตอนนี้ตีหนึ่ง ตีหนึ่งที่อิตาลี ยังไม่ได้นอนกันเลย ที่อเมริกาหนึ่งทุ่มที่อิตาลีตีหนึ่งค่ะ ต้องมาเปลี่ยนเวลากันอีกนะคะ เพราะว่าเวลาไม่ไม่ตรงกัน คลิปนี้บีมก็ขอตัวไปก่อนละค่ะ
Mom.
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจเนาะค่ะ ให้ช่อง Bronson Family วันนี้เหนื่อยแล้วขอตัวไปพักผ่อนก่อนค่ะ Bronson บ๊ายบาย
Bye bye.